เรื่องอาถรรพ์ศาลปู่เจ้า บนทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ ช่วงลงเขาศาลปู่เจ้า ในยามค่ำคืนมักเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมหวีดหวิวลอดผ่านยอดไม้ หากใครผ่านเส้นทางนี้ในช่วงหลังเที่ยงคืน มักได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ราวกับมีใครบางคนเฝ้ามองอยู่ในความมืด คืนหนึ่ง หลังจากเกิดเหตุรถบัสประจำทางของบริษัททัวร์แห่งหนึ่งพลิกคว่ำ มีผู้เสียชีวิตถึงสิบราย เล่าลือกันว่าทางลงเขาปู่เจ้ากลายเป็นทางผ่านของดวงวิญญาณที่ยังคงวนเวียนไม่ไปไหน แม่จ๋าช่วยหนูด้วย เสียงเด็กหญิงวัยประมาณสิบขวบดังขึ้น ในความมืดบริเวณจุดสกัดตรวจรถ หญิงชราที่อาศัยอยู่ใกล้ภูเขาเล่าว่า ตั้งแต่คืนนั้นเธอมักได้ยินเสียงร้องไห้แว่วมา พร้อมกับภาพเงาลางๆของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ในชุดนักเรียนสีซีดเปรอะเลือด ยืนอยู่ข้างทางเสมอ ข้าเตือนพวกเอ็งแล้ว อย่าเล่นกับเขาศาลปู่เจ้า ลุงบุญคนเฝ้าศาลเก่าแก่ พึมพำขณะก้มหน้าไหว้ศาลไม้เก่าๆที่ตั้งอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ ลือกันว่าศาลปู่เจ้านี้มีอาถรรพ์ หากใครผ่านโดยไม่ไหว้ขอขมาหรือบอกกล่าว มักจะเกิดเหตุร้ายอยู่เสมอ แม้ว่าทางการสอบสวนของตำรวจจะบอกสาเหตุมาจากพนักงานขับรถเป็นพนักงานใหม่ ไม่มีความชำนาญเส้นทาง จึงเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุใหญ่ครั้งนี้ แต่ชาวบ้านแถวนั้นกลับเชื่อว่าเป็นเพราะคนขับรถไม่ได้มีการไหว้ขอขมาบอกกล่าวกับศาลปู่เจ้า ทำให้เกิดอาถรรพ์ในครั้งนี้ขึ้น หญิงชราเล่าต่อว่า เมื่อคืนก่อนเกิดเหตุ เห็นรถบัสคันนั้นวิ่งอยู่บนเขาอย่างรวดเร็ว ราวกับมีบางอย่าง บางสิ่งผลักดันอยู่เบื้องหลัง มันไม่ได้มาคนเดียว พวกมันพาเพื่อนมาด้วย ลุงบุญกล่าวเสียงแผ่ว วิญญาณที่ไม่สงบ หากมีผู้เสียชีวิตอย่างกระทันหัน และมีความอาฆาต พวกเขามักจะดึงวิญญาณอื่นติดตามไปด้วย โดยเฉพาะที่นี่ ศาลปู่เจ้า เป็นที่ที่วิญญาณเร่ร่อนมารวมตัวกัน เพราะยังมีบางสิ่งค้างคาใจอยู่ ไม่อาจหลุดพ้นไปได้ ลุงบุญกระซิบพร้อมตวัดสายตาไปยังทางโค้งอันมืดมิด สามวันหลังอุบัติเหตุ พิมพ์ผู้รอดชีวิตคนหนึ่ง เริ่มฝันแปลกๆทุกคืน เธอมักเห็นตัวเองนั่งอยู่ในรถบัสคันเดิม แต่ที่น่ากลัวคือมีคนแปลกหน้าเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ฝัน คืนหนึ่ง เธอตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อชุ่มทั้งตัว เสียงแว่วๆดังขึ้นข้างหู อย่าทิ้งหนูไว้ตรงนี้ พิมพ์พยายามปลอบใจตัวเองว่ามันเป็นเพียงฝันร้าย แต่เมื่อเธอหันไปมองโทรศัพท์ กลับเห็นเบอร์โทรแปลกๆ โทรเข้า ไม่มีชื่อ ไม่มีต้นทาง ช่วยด้วย เสียงปลายสายแหบพร่า ราวกับมาจากที่แสนไกล วันรุ่งขึ้น เธอตัดสินใจกลับไปที่เกิดเหตุพร้อมกับเพื่อนอีกสองคน เมื่อรถเลี้ยวผ่านทางโค้ง เธอรู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอ ภาพในกระจกสะท้อนเงาใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างทาง เห็นไหม เธอถามเพื่อน แต่ทั้งสองส่ายหน้าอย่างงุนงง พิมพ์รู้สึกว่ามีบางอย่างตามเธอมาด้วย และเธอสัมผัสได้ว่ามันจะไม่หยุดเพียงเท่านี้ ในคืนถัดมาฝนตกหนัก พิมพ์นั่งอยู่ในห้องคนเดียว เธอพยายามสลัดความรู้สึกกลัว แต่เสียงประหลาดก็ยังคงดังอยู่รอบตัว ขณะที่เธอปิดไฟเตรียมเข้านอน โทรศัพท์กลับสั่นขึ้นอีกครั้ง เบอร์เดิมปรากฏบนหน้าจอ คราวนี้เธอตัดสินใจรับสาย ช่วยด้วย ช่วยหนูด้วย หนูอยากกลับบ้าน เสียงเด็กผู้หญิงที่แหบแห้งดังมา เธอขนลุกวาบไปทั้งตัว ใจเต้นแรงจนแทบระงับไม่อยู่ เช้าวันต่อมา พิมพ์ตัดสินใจไปพบลุงบุญที่ศาลปู่เจ้า หวังจะหาทางปลดปล่อยวิญญาณที่ติดตามเธอ เอ็งเห็นเด็กนั่นใช่ไหม ลุงบุญเอ่ยขึ้นโดยที่พิมพ์ยังไม่ได้พูดอะไร พิมพ์พยักหน้าเบาๆ พร้อมเล่าถึงความฝันและเสียงโทรศัพท์ปริศนา ดวงวิญญาณของเด็กคนนั้นยังกลับบ้านไม่ได้ เพราะยังมีบางอย่างที่ยังผูกพันอยู่ ลุงบุญพูดพลางจุดธูปสามดอก หันหน้าไปยังทางโค้งที่เกิดเหตุ เด็กคนนั้นกำลังรอแม่ของเขา ลุงบุญถอนหายใจ ก่อนเกิดเหตุแม่ของเด็กสัญญาว่าจะมารับ แต่แม่ไม่ได้มา เด็กเลยติดอยู่ตรงนี้ไม่กล้าไปไหน ลุงบุญเล่าต่อว่า แม่ของเด็กทำงานในกรุงเทพ แต่วันเกิดเหตุที่เด็กหญิงจะเดินทางกลับบ้านที่บึงกาฬ แม่ของเด็กโทรมาสัญญาว่าจะมารับที่จุดพักรถ แต่ด้วยความล่าช้าของการเดินทาง ทำให้แม่ของเธอมาไม่ทัน รถบัสจึงออกเดินทางก่อน ความรู้สึกผิดกัดกินใจแม่มาตลอด เมื่อทราบข่าวอุบัติเหตุ ความเสียใจและคำสัญญาที่ผิดพลาด กลายเป็นแผลลึกในใจที่ไม่มีวันจางหาย เด็กคงหวังว่าแม่จะมาทัน แต่แล้วก็เกิดเรื่องเศร้าเสียก่อน ดวงวิญญาณของเด็กเลยรออยู่ตรงนี้ไม่กล้าไปไหน เสียงลมหวีดหวิวดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้พิมพ์รู้สึกได้ว่ามีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง พิมพ์สูดลมหายใจลึก หันกลับไปมองอย่างช้าๆ เด็กหญิงในชุดนักเรียนซีดจางยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าเศร้าสร้อย เต็มไปด้วยความหวัง หนูอยากกลับบ้าน พี่ช่วยหนูได้ไหม เสียงของเด็กดังแผ่วเบา พิมพ์พยักหน้าทั้งที่มือเย็นเฉียบ เธอหยิบโทรศัพท์ออกมาและขอให้ลุงบุญช่วยหาทางติดต่อแม่ของเด็ก หลังจากพยายามหลายชั่วโมง ในที่สุด พวกเขาก็สามารถติดต่อแม่ของเด็กได้ เมื่อแม่ของเด็กทราบเรื่อง เธอร้องไห้สะอื้น พร้อมสัญญาว่าจะมาที่ศาลปู่เจ้าในวันรุ่งขึ้น รุ่งเช้า แม่ของเด็กมาถึงพร้อมดอกไม้และธูป พิมพ์มองเห็นรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเด็กหญิง ก่อนร่างนั้นจะค่อยๆเลื่อนหายไปในสายลม ในที่สุด เธอได้กลับบ้านอย่างที่รอคอยแล้ว แต่หลังจากช่วยเด็กน้อยให้กลับบ้านได้แล้ว พิมพ์ก็ยังฝันเห็นภาพเหตุการณ์อุบัติเหตุซ้ำๆ ราวกับเป็นลางบอกเหตุ เธอรีบไปหาลุงบุญด้วยความกังวล แต่ลุงบุญเพียงถอนหายใจ และก็พูดว่า มันเป็นเวรกรรมไม่มีใครช่วยได้ และแล้ว ภายในสามเดือน อุบัติเหตุครั้งใหม่ก็เกิดขึ้นที่เดิม สาเหตุก็ยังคลุมเครือ เป็นเพียงอุบัติเหตุหรืออาถรรพ์ ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ แต่พิมพ์เชื่อในสิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็น เพราะเธอเจอมากับตัวเองแล้ว
ขอบคุณที่รับชมและฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ด้วยนะคะ